หัวอกเดียวกัน นางเอกดังส่งกำลังใจให้แอน ทอง หลังโดนคนใกล้ชิดตัวยกเค้า ยี่สิบ ล้าน เป็นข่าวที่ทำให้นางเอกและผู้จัดละครคนดังแอน ทองประสมต้องเสียความรู้สึกไม่น้อย หลังคอนโดถูกยกเค้ากวาดทรัพย์สินไปกว่า ยี่สิบ ล้านบาท จนกระทั่งล่าสุดความจริงก็เปิดเผยว่าคนที่ทำไม่ใช่ใครที่ไหนคือเลขาส่วนตัวของน้องสาวแอนเอง โดยสารภาพว่าทำไปเพราะติดพนันออนไลน์ งานนี้เสียใจเรื่องทรัพย์สินสิ่งของก็ส่วนหนึ่ง แต่ที่เสียความรู้สึกคาดว่าจะอยู่ที่คนทำคือคนใกล้ชิดที่วางไว้ใจมากกว่า ล่าสุดท่ามกลางกำลังใจจากแฟนๆ และเพื่อนๆในวงการบันเทิง นางเอกสาวคิมเบอร์ลี่ ที่เป็นหนึ่งอีกคนที่เผชิญกับเรื่องราวลักษณะนี้เช่นกันกับข่าวที่กระเป๋าแบรนด์เนมหรูหายไปหลายใบ ก็ขอเป็นอีกคนที่ร่วมส่งกำลังใจให้พี่สาวสุดที่รัก โดยโพสต์ภาพคู่และข้อความว่าเข้าใจทุกความรู้สึก เป็นกำลังใจให้นะคะพี่แอน ในขณะที่แอนทองก็คอมเมนต์ตอบกลับว่ามองตาก็เข้าใจ